ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Black Desert นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ Black Desert มีการอัปเดตนะ แล้วก็ระบบตัวหนึ่งที่ผมรอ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 มานานมากนะครับ นั่นก็คือระบบที่ เกี่ยวข้องกับการตีบวกนะครับ ที่เขาจะ rework ใหม่หลาย ๆ อย่าง แล้วก็จะปรับในหลาย ๆ เรื่องนะ ก็วันนี้นะครับก็จะลอง test เรื่องของการตีบวกให้ดูนี่คือหน้าตา นะ นี่คือหน้าตาที่เขาถูกปรับมาใหม่นะครับ โอ้โห พอเปิดเข้ามาเรียกผู้ดำมาทุกคนบางคนอาจจะงงนะ บางคนอาจจะงงยังเอ๊ะเอ๊ะอะไรยังไงเอ๊ะตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามอธิบายให้ครบ นะ พยายามอธิบายให้ครบ ทั้งเรื่องของการตีบวก เรื่องของการใช้เอ่อ แนะนำบาร์กนะครับ เรื่องของการใช้หินคาพาร์ตอ่า แล้วก็เอ่อการสกัดอ่าบางทีเวลาเราตีบวกมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราอยากสกัดของเก็บไว้ เราทำยังไงได้บ้างนะครับอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมีครบทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนยังไงก็ฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยนะครับผมอ่ะสำหรับเรื่องแรกนะครับ เรื่องของการที่เราเนี่ยเอ่อจะต้องมารู้ก่อนว่าหน้าตาของตัวเนี้ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับอ่ะสำหรับ ในส่วนนี้นะฮะในส่วนนี้นะ ก็คือ ตรงนี้จะเป็นผ้าคาดนาเดลที่ตอนแรกมันจะต้องมานั่งกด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 ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันโชว์หมดนะครับมันโชว์หมดเลยนะถ้าเพื่อนๆโดนแบบยังไม่ได้เปิดอย่างเงี้ยยังไม่ได้เปิดก็จะล็อกไว้อย่างนี้นะครับมันก็จะล็อกไว้ อ่ะอย่างของผมเนี่ยเปิดมาเยอะมากนะเปิดมาเยอะมากมันก็จะโชว์เยอะแบบนี้ นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของตรงนี้คือที่เราจะเอาไว้ตีบวกอ่า เราจะเห็นว่ามันมีกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะครับคำว่ากระเป๋ากระเป๋าในตรงนี้คือกระเป๋าของตัวละครนะกระเป๋าในช่องตัวละคร ที่เราอ่ะเอาของมาใส่ไว้ในกระเป๋าปกตินะครับก็คือในตัว ไอ นั่นแหละ แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนอยากจะหยิบของ อ่ะมีเปิดกระเป๋าใหญ่ตรงนี้นะครับที่เราสามารถที่จะกด มาอันนี้ได้และเราสามารถที่จะกดมาเพื่อจะดึงของออกมาตีได้ยกตัวอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเอ่อตีบวก หมวกอันนี้ผมก็คลิกออกมาอย่างนี้เนาะคลิกขวาเนาะปึ๊บแล้วผมก็ปิดกระเป๋านะครับอ่ะจากนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะว่าระบบมันไม่ทำงานนะครับทั้งทั้งที่ตรงเนี้ยมันควรจะมีกระเป๋าเอ่อมันควรจะมีไอเทมเกิดขึ้นเนาะแต่ว่า มันไม่โชว์มันโชว์แค่ตรงนี้ฉะนั้นเพื่อนๆจะเอาตรงนี้มาใส่เนี่ยเห็นปะเนี่ย เห็นปะไม่ได้นะครับมันมันไม่ได้เอออันเนี้ยคือสิ่งที่เดี๋ยว พี เอ เขาอาจจะต้องไปทำก็อันเนี้ยคือคือคือตัวหนึ่งที่ผมเจอแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ พี เอ เหมือนจะผิดพลาดหรือเปล่า เนาะตามถ้าแต่ก่อนเนี่ยตอนนั้นเวลาเราอยากตีอะไรเราก็กดติ๊กออกมาแล้วก็มันก็ตีได้เลยใช่ปะแต่อันเนี้ยไม่ได้เห็นปะ เออแล้วพอเรากดมาตรงนี้ อ่าเรากดมาตรงนี้แทนที่ว่ามันจะมาโผล่ตรงนี้เลยมันก็ไม่โผล่นะครับฉะนั้นเวลาเพื่อนๆถอดของแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องมาปิดก่อน นี่แล้วเปิดใหม่นะกด อี เอส ซี ทีนึงนะครับกด อี เอส ซี แล้วกด เปิดตีบวกซึ่งคีย์ลัดตีบวกก็เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งในคีย์บอร์ดเนาะ ปึ๊บขึ้นมานี่เราก็จะมีอันนี้คำสั่ง ในการตีบวกเห็นไหม มันก็จะขึ้นมาไอตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไอตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิม อ่า ตัวที่น้ำบริสุทธิ์อากีตก็คือตัวการันตีก็โชว์อยู่ตรงนี้นะ เอ่อตัวต้องการหินคอนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เวลาเพื่อนๆมีเนี่ยเพื่อนๆต้องมองดีๆ นะเพื่อนๆต้องมองดีๆว่ามันเรืองแสงแบบนี้หรือเปล่านี่เดี๋ยวเรากดใช้ปั๊บเห็นไหม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยอันตรายนะครับตรงนี้อันตรายเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเรา เราไม่มองเนี่ยเราไม่เช็คดีๆเนี่ยมันเสี่ยงมากนะ อ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูฟึบเห็นไหมมันเป็นเทาๆเนาะ อ่าจุดสังเกตอีกอันนึงก็คือตรงนี้นะครับต้องดูว่ามันมีเลขขึ้นมาอ่ามันมีเลขขึ้นไหมถ้าเราติ๊กไปอย่างนี้ปรับใช้ปุ๊บมันมีเลขขึ้น และอันนี้ออกสี อันนี้คือโอเคนะอันนี้คือโอเคอันนี้คือแบบว่าผ่านแน่ๆใช้ได้อันนี้คือใช้ได้ นะครับ ก็ ตรงนี้ก็สามารถติ๊กดูได้ว่าเราจะใช้หินอะไรตี อ่าเรามีหินชิ้นนั้นๆไหมบางทีของบางอย่างมันมีมันใช้หินอย่างอื่นตีได้นะครับ อ่า เราก็สามารถเลือกได้หรือจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นรูปแบบของการที่ถ้าเรามีค้อน อ่าสมมุติเรามีค้อน ที่เราเอามาชดเชยได้เนี่ยมันก็จะเอามาใช้ในการตีตรงนี้ได้เหมือนกัน เราก็เลือกตรงนี้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อตัวอัตราเสริมประสิทธิภาพที่มันโชว์อยู่ตรงนี้นะครับอย่างอันเนี้ยของผมมันคือสี่ เห็นไหมสี่ เฟลสี่นะครับเฟลสี่เปอร์เซ็นต์ในการติดอยู่ตรงนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ในการติดอยู่ข้างล่างนี้ อ่ะ ถ้าเราอยากจะดูว่าเอ๊ะคนอื่นเขาตีบวกเนี่ยเขาใช้เฟลประมาณเท่าไหร่กันกับไอเทมชิ้นนี้กดตรงนี้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่ะอ่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนผมอยากจะเปลี่ยนผมอยากจะแบบว่าเออสักร้อยเจ็ดสิบครับเห็นไหม ปึ๊บมันก็จะโชว์มาว่าตอนนี้เป็น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เห็นปะแล้วก็ตัวอัตราเสริมประสิทธิภาพที่เป็นอัตราเสริมประสิทธิภาพของตรงเนี้ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแต่ผมอ่ะใช้อัตราเสริมประสิทธิภาพ อ่าของคำรามบาร์กนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด เห็นไหม อ่ามันก็โชว์เลยแล้วก็รวม นะครับบวกรวมกันเป็น ร้อยเจ็ดสิบ แต่ทำไมถึงเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทั้งๆที่มันแค่ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบหก ใช่ไหม มัน หนึ่งร้อยหกสิบหก ทำไมถึงเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพื่อนๆอย่าลืมว่าผมมีสี่เฟลอยู่แล้ว เพราะว่าเราทำ quest มานะครับ เรามี quest เอ่อ หนึ่งหมื่น quest นะ อ่ะ ฉะนั้นมันก็ต้องบวกไปอีกสี่ ซึ่งไอ้ระบบมันไม่ได้โชว์ให้เนาะว่าเราบวกไปสี่ แต่ให้เราเข้าใจว่าเออมันบวกไปอีกสี่ ทีนี้เราอยากจะเพิ่มตรงนี้ทำยังไง อ่า ถ้าเราอยากจะเพิ่มตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้ อ่า ไปที่การ เอ่อ เพิ่มอัตราเสริมประสิทธิภาพ เพื่อนๆเห็นไหมว่าตัวเนี้ยมันเปลี่ยนระบบมาเป็นอันนี้ คือไอ้ระบบอันเนี้ย มันคือที่เก็บคำแนะนำบั๊กนะครับ ซึ่งผมที่ผมบอกว่าผมรอมากๆ เพราะว่ามันเก็บคำแนะนำบั๊กได้เยอะมาก คือคำแนะนำบั๊กเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะ บางคนมีเยอะ บางคนมีน้อยแล้วแต่นะครับ แต่บางทีอ่ะมันจะอยู่ตัวนั้นทีตัวนี้ทีตัวนู้นที แล้วเราจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนบ้าง มันมีจำนวนเท่าไหร่ แต่ระบบเนี้ยมันจะรวบรวมไว้ให้เลยนะครับ เป็นกระเป๋าขึ้นมาอันหนึ่ง ซึ่งผมรู้สึกโอเคกับมันมาก ผมชอบมาก แต่ว่าอันนี้ผมใช้งานไม่ได้เนาะ เพราะว่า เออมันติดอันนี้อยู่ แล้วก็ เอ่อ ไอตัวนี้ ไอพวกนี้มันเหมือนเป็นการเพิ่ม เรียกว่าเพิ่มเฟลอะ อ่า เพิ่มเฟลโดยที่เราสามารถเอาอุปกรณ์อื่นๆมาเพิ่มเฟลได้ด้วยนะครับ อันนี้คล้ายๆกับสกัดความมืด ถ้าเพื่อนๆจำได้ ไอตัวระบบเนี้ยมันจะคล้ายๆกับสกัดความมืด ซึ่งผมว่าถ้าเกิดใช้เก่งๆก็คงคำนวณได้อะ แต่ว่าส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ครับทีเนี้ยใครที่มีไอ้พวกแบบ ไอ้พวกที่มันไปฟาร์มมาแล้วมันได้เป็นเพิ่มประสิทธิภาพ เอ่อ เพิ่มเฟลอะ มันก็จะมีตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาใช้ตรงนี้เอานะ แต่อันเนี้ยของผมเนี่ยด้วยความที่มันมีเฟลอยู่แล้ว มันก็เลยใช้ไม่ได้เห็นไหมเนี่ย แต่ว่าเราจะใช้คำละ เอ่อ คำรามบาร์กใช่ไหม นี่เราก็มากดตรงนี้นะครับ คำรามบาร์กเนี่ยมันจะแบ่งให้เลยเนาะ อ่า อันนึงก็จะเป็น pearl อีกอันนึงก็จะเป็นธรรมดาใช่ไหม ว่าเรามีคำรามบาร์กธรรมดาที่เกมมันแจกเนี่ย หรือที่ pearl ที่ได้มาจากเป็น pearl กิจกรรมเนี่ย เราได้มาเท่าไหร่บ้างนะครับ อย่างที่ผมก็ได้มาเป็นพันเลยเห็นไหม เวลาเราจะใช้ตอนนี้มันสิบสอง เอ่อ สิบเอ็ด ใช่ไหม รู้สึกไอ้ ไอ้ตัวนี้ของผมมันจะได้ประมาณ สิบสาม ผมก็กดค่าสูงสุดนี่ได้อีกสองนะครับ เราก็กดเพิ่มค่าไปเลย พอเพิ่มค่าไปเลยเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ทำงานเห็นปะอ่า ตรงนี้ไม่ยังไม่ทำงานนะครับ ยังไม่เพิ่มเลย ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนเนี่ยกดปั๊บมาเลยนะครับ แต้มมาเลย แต่ตรงเนี้ยเขาจะโชว์ให้ดูก่อนว่าเรามีอัตราเสริมประสิทธิภาพตรงนี้นะ ถ้า อันนี้ถ้า ถ้าเราอยากจะเพิ่มไปพร้อมๆกัน เรากดตรงนี้ไปเพิ่มได้ เห็นไหม นี่ นะครับเรากดอันนี้ไปเพิ่มอีกสองเห็นป่ะ อ่ะแต่ รวมแล้วเท่าไหร่บวกเอง เข้าใจไหมเออรวมแล้วเท่าไหร่ตอนนี้บวกเองแล้วจากนี้เราก็จะเห็นว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะบวกห้า เราไม่ใช้นี่ผมไม่ใช้ นะครับผมจะไม่ใช้ผมก็จะยกเลิกไปเดี๋ยวก่อน คืออ่ะ แต่เราบวกแค่นี้อย่างเดียวพอสองโอเคแล้วเรากดใช้งานให้ดูจึ้มเห็นไหมขึ้นมาละเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ทีนี้ถ้าเรา เป็นเฟลศูนย์เลยทุกอย่างแบบศูนย์ศูนย์เลยสีให้นับเป็นศูนย์ไปเนาะเพราะว่าเอ่ออันนี้คือยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็จะใช้งานตัวนี้ได้ เห็นไหม นี่ ผลึกของสิ้นหวังก็อยู่ในนี้เลยนะครับบางคนอาจจะแบบเอ้ยผลึกผมหายหินดำผมหายอ่าเกิดสมมุตินะเกิดสมมุติเอ้ยหินดำผมหายผลึกผมหายหาจากไหน อยู่ในนี้ นะครับอ่ะอย่างหินดำเนี่ย ผมจะเก็บไว้ที่เอ่อเวเลีย นะครับ ผมจะเก็บไว้ที่เวเลีย เพื่อนๆจะสังเกตว่าไม่มีแล้ว นี่ ไม่มีแล้ว แล้วหินดำไปอยู่ที่ไหนสมมุติเราต้องการหินดำมาใช้มันจะอยู่ในกระเป๋าเสริมประสิทธิภาพ นะครับเนี่ยมันจะมาอยู่ในนี้ แล้วเราเนี่ยก็สามารถหยิบหินดำออกมาได้ อ่ะจากนี้นะครับจากนี้นะ เวลาเพื่อนๆได้ไอเทมมา คือผมยกตัวอย่างอ่ะอย่างนี้ผมได้อันนี้หินคอน สามพัน ใช่ไหม ผมกดเก็บหินคอนเข้ามาปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะเข้าสู่ที่นี่ก่อนทันทีนะครับมันจะเข้าสู่ที่นี่ก่อนทันที เหมือนอันนี้เหมือนกัน ตัวที่กดมาเนี่ยจะต้องเข้ากระเป๋าแต่ตอนนี้ไม่ไปเข้ากระเป๋าที่เป็นเก็บสะสมพิเศษแล้วนะครับกดอันนี้มาก็เข้าที่สะสมพิเศษไป กดอันนี้กล่องเสริมประสิทธิภาพก็จะอยู่ใน หน้านี้ปกตินะอยู่นี่ แล้วพอเรากดใช้ นี่ปุ๊บเสียงคารัมบาร์กปุ๊บ ของหลายๆอย่างก็จะถูกโยนเข้ามาในนี้ นะครับคือมันทำให้ อ่าจะบอกว่ามันสะดวกขึ้นก็ใช่ จะบอกให้มันงงขึ้นก็ถ้าคุณงงถ้าคุณไม่เก็ตอยู่แล้วเนี่ยคุณก็จะไม่เก็ต กับมันนะคุณก็จะงงว่าเอ๊ะของมันอยู่ไหนอะไรยังไง นะครับอ่ะแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเอ๊ะแล้วผมอยากเอามาขายอะทำไงระบบนี้คล้ายๆกับกระเป๋าตระกูลครับคือคุณสามารถกดตรงนี้ได้เคลื่อนย้ายปั๊บแบบนี้ เหมือนที่ผมอยากเอาหินคาพาร์ตมาขายอ่ะสมมติเนี้ยผมอยากเอาหินคาพาร์ตมาขายหรือเอามาตีบวกใช่ไหมผมก็หยิบออกมาหนึ่งร้อยก้อนนะสมมติผมเอามาหนึ่งร้อยก้อนชึบ หรือผมอยากเอาหินดำออกมาเพื่อเอาไปขาย หนึ่งพัน เม็ดอย่างเงี้ยผมก็กดออกมา แค่นี้ นะครับแค่นี้ แล้วมันก็อยู่ในกระเป๋า เห็นไหม นี่ เราจะไปใช้อะไรก็ได้จะไปขายก็ได้จะไปอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแต่อันนี้ก็คือตัวกระเป๋าเสริมประสิทธิภาพ นะไอ้พวกนี้มันก็เอาไว้ใช้เสริมประสิทธิภาพแต่ว่าเออ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันอยู่นี้นะแต่ก็เออนั่นแหละช่างมัน ต่อมาที่เราคุยเมื่อกี้ มันก็จะเป็นส่วนนี้เนาะเสริมประสิทธิภาพนะครับ เราก็เลือกได้ รู้สึกเขาจะเรียงปะ เออเขาเรียงไว้ให้ด้วยนะครับ เรียงเลขนะ เออเรียงเลขเนี่ยเห็นปะ แปดสิบสิบห้าอ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามอ่าก็เรียงไปสามสิบ สามสิบเจ็ด อ่าสี่สิบอ่าเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเรามีอะไรยังไงเท่าไหร่อ่านี้สองร้อย แล้วเราตรงนี้เราอยากได้เท่าไหร่ นะครับกดคลิกซ้ายนะกดคลิกซ้ายปุ๊บโชว์ขึ้นมา ใช้กี่ก้อนได้เฟลเท่าไหร่อันนี้กดคลิกซ้ายใช้กี่ก้อนได้เฟลเท่าไหร่นี่ตรงนี้คือเฟลเนาะอ่าใช้ห้าสิบก้อนได้เฟลร้อยนี่ ใช้สี่ร้อยหกก้อนใช้ได้สี่สิบห้าเฟลอ่า ใช้แล้วได้เลยไหมนะเรากดชึบ แค่โชว์นะครับแค่โชว์ให้ดูอันนี้คือแค่โชว์ให้ดูว่าเราจะได้เฟลเท่าไหร่ ยังไม่ทำงานนะอ่าทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแบบ คำนวณได้ เออบางทีเราคำนวณได้โอ้นับบวกเลขในมือ นะว่าเออเราจะใช้เท่าไหร่ หรือ เฟลพวกนี้ เอ๊ะมันต้องใช้เท่าไหร่วะ เราจะตีบวกชิ้นนี้อ่ะสมมุติผมจะตีบวกชิ้นนี้อ่ะเวลาเราจะกดเราก็คลิกขวาเนาะปึ๊บขึ้นมา เอ๊ะอันนี้เขาเอาเท่าไหร่เนี่ยเออเขาเอาร้อยสามสิบไอ้เขาเอาสามร้อยนะ สามร้อยโอ้โหเราไม่มีเว้ยเรามีแค่สองร้อย ถ้าเราใส่อันนี้กดสองร้อย บวกอันนี้ไม่ได้ไหม กดอันนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกัน ตรงนี้เลือกอันใดอันหนึ่งนะครับกดสองร้อยอืมสองร้อยก็ยังไม่พอเสริมคำรามบาร์กดิสิบสามลงไปชึบ อืมมันก็ได้แค่สองร้อยสิบสามบวกอีกสี่ก็ โอ้ไม่พอว่ะ อ่ะเราก็ต้องคำนวณละแล้วเราก็จะมาดูตรงนี้ต่อใช่ไหมอ่าเราก็จะนับได้นะครับมันก็จะนับได้แต่ว่า พอเรากดไปแล้วตรงเนี้ยก็ค่อยมานับแยกทีหลังแต่เราจะเห็นภาพคร่าวๆ อ่าภาพคร่าวๆว่าเดี๋ยวเราจะได้เฟลประมาณเท่าไหร่ ถ้าเรากดไปก็เป็นระบบที่โอเคนะก็โอเคนะครับ ต่อมาอ่ายกเลิกยกเลิก ยกเลิกไม่ใช้อ่า ต่อมาจะเป็นเรื่องของการสกัด นี่ นะครับหน้าจอสกัดจะอยู่ตรงนี้แทน หน้าจอสกัดจะอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถจะมาสกัดไอเทมได้ สกัดเนี่ย เอ่อเป็นเรื่องของการที่บางทีเวลาเรามีเฟล อยู่เยอะ นะครับแล้วเราอยากจะเก็บเฟลนั้นไว้ บางทีเรามีไอเทมเราสามารถมาสกัดตรงนี้ได้ มันเป็นที่สกัด เก็บเอ่อเฟลเนาะ ผมจะยกเคสเป็นเดี๋ยวผมไปซื้อไอเทมมาก่อน อ่ะผมยกเคสอย่างนี้นะครับสมมุติว่าผมเตรียมที่จะตีบวกสักชิ้นหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ใช้เอ่อเฟลไป เดี๋ยวหาก่อนนะ อ่ะอันนี้นะครับ ผมเนี่ย จะใช้เฟลหนึ่งร้อย อ่ะ แล้วเราก็ตีบวกเป้งเรียบร้อยนะครับ สมมติเราใช้เฟลประมาณเก้าสิบแล้วกันนะผมใช้เฟลประมาณเก้าสิบแล้วตีบวกเป้งขึ้นมาเนี่ยมันไม่ติดมันขึ้นมาเป็นเฟลร้อยเนาะขึ้นมาเป็นเฟลร้อยแต่เฟลจริงๆคือร้อยสี่เนาะเพราะว่าโชว์ตรงนี้ ทีเนี้ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราแบบโอ้เสียดายอ่ะเราอยากจะเก็บสมมุติเพื่อนๆไม่มีผ้าคาดหนังนาเดลเยอะเนาะ เราอยากจะเก็บ แล้วเอาตัวเอ่อเอาเฟลอื่นมาตีบวกต่อ เรากดสกัด อ่าเพื่อจะเห็นว่าผมมีหนังสือลับช่างตีเหล็กอยู่เห็นไหม เราก็กดสกัดจากตรงนี้ได้เลย นะครับไม่ต้องมากดเอ่อออกมาแล้วไปสกัดแยกอะไรอย่างเงี้ย เรากดจากตรงนี้ได้เลย อ่านี่เราก็กดออกมาชึบมันก็จะกลายเป็นหนังสือลับช่างตีเหล็ก หนังสือลับช่างตีเหล็กก็จะกลายเป็นคำแนะนำบาร์กนะครับแบบนี้ วนกลับไป อันนี้ก็คือยกเคสให้ดูนะว่ามันจะเป็นแบบนี้โอเคหลังจากเราดู UI ตีบวกไปเรียบร้อยนะครับเรามาตีบวกกันจริงๆดูไหม อ่ะเรามาตีบวกกันจริงๆดูดีกว่า ยกตัวอย่างนะครับผมยกเป็นเคสตัวนี้แล้วกันนะไอเทมตัวนี้ นะครับอาวุธราชันเพลิงผมไม่มีเฟล ที่เยอะขนาดนี้นะครับแต่ผมจะใช้ที่สองร้อยเจ็ดสิบสอง อ่า ซึ่งมันสูงที่สุดที่ผมมีละ แล้วถ้าผมอยากจะเพิ่มให้มันได้มากกว่านี้ผมก็ต้องใช้ไอเทมตัวนี้มาช่วยหรือใช้อันนี้ที่เป็นเหมือนการสกัดนะครับที่เป็นเหมือนการสกัด อ่าแต่ว่า มันไม่ค่อยคุ้มนะครับอ่ามันไม่ค่อยคุ้มมันได้แค่สองกับ ความสามารถมันนะการระดับของมันมันมันเปลือง ถ้าเราใช้อันนี้มันได้ทีละหนึ่งเท่านั้นเองนะครับถ้าเราใช้ทั้งหมดมันจะเพิ่มอีกสามสิบเจ็ดถามว่ามันได้สามร้อยไหมได้สามร้อยแน่นอนแต่ว่าผมรู้สึกมันไม่คุ้ม นะผมรู้สึกมันไม่คุ้มแต่ถ้าจะใช้ก็ลองใช้ดูได้นะครับนี่เห็นไหม ใช้กดใช้งานนี่เห็นไหมปึ้มปึ้มนี่อ่ะผมเอาสองสองเจ็ดห้าแล้วกัน ในส่วนของการเพิ่มตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะระบุไว้ด้วยนะว่าเออมันใช้เพิ่มได้ก็ต่อเมื่อ ถ้าเสริมประสิทธิภาพของเพื่อนๆเนี่ยโดยรวมมันไม่เกินสามร้อยเนาะมันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับว่ามันไม่เกินสามร้อย ถ้าเออเราต้องการเพิ่ม ให้มันเกินสามร้อยมันจะมีตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาอีกอันนึงทำให้เราทราบได้ว่าเออถ้ามันเกินสามร้อยมันจะเป็นยังไง คล้ายๆกับอันนี้นะครับ ถ้าเราใช้คำแนะนำบาร์กที่ เอ่อมันไม่สามารถเกินสิบสามได้นะมันก็จะไม่เกินนะครับ แบบนี้ สมมุติผมมาอย่างนี้นะชึบเห็นไหม มันก็จะบอกว่าโบนัสเนี่ยเพิ่มได้แค่สิบสามเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีแบบ กดได้นะ อ่ามันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ดูดีๆกันด้วยนะ ทีนี้พอเราจะตีบวก อ่าพอเราจะตีบวก เราต้องกดตรงนี้อย่างที่บอก แต่เห็นไหมมีค้อนโผล่ขึ้นมา นี่อ่านี่แหละครับที่ผมบอกว่าเราต้องมาเช็คตรงนี้เสมอ นะ อย่างอันเนี้ยมีค้อนโผล่ขึ้นมาทำให้เราสามารถปรับใช้ค้อนได้จากที่แต่ก่อนถ้ามีค้อนอยู่ในกระเป๋าปรับใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ค้อนก่อน แต่ตอนนี้เลือกได้นะครับ เอ้ย เราจะใช้หินค้อน เราไม่ใช้ค้อน อ่า อย่างเงี้ยเราเลือกได้ วัตถุดิบในการตีบวก อ่า เราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันมี เราก็เลือกมีกี่ชิ้น เจ็ดสิบแปด ชิ้น อ่ะ เดี๋ยวเราตีบวกให้ดูนะครับ เราตีบวกให้ดูกัน ก่อนที่เราจะตีบวก เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเสริมประสิทธิภาพสองแบบ นะครับ มีเสริมประสิทธิภาพแบบป้องกัน กับเสริมประสิทธิภาพ เฉยๆ นะ มีสองอย่างนี้ คำถามคือ เสริมเสริมประสิทธิภาพสองอันนี้ต่างกันยังไง อ่า เสริมประสิทธิภาพสองอันนี้ต่างกันยังไง ถ้าเอาแบบ common sense ง่ายๆเลยนะครับ การเสริมประสิทธิภาพแบบนี้ คือการเสริมประสิทธิภาพแบบใช้หินคอน นะ กดอันเนี้ยเพื่อที่จะใช้หินคอน หรืออะไรก็ตามที่เป็นไอเทมป้องกันการที่มันจะร่วง แต่ถ้าเป็นการเสริมประสิทธิภาพแบบนี้ คือการเสริมสดนะครับ ตีสดว่าง่ายๆ นี่คือการตีสด นะ ฉะนั้นเวลาเราจะตีบวก อย่างเช่น สมมุติผมมีอันนี้ปืนคาบศิลา แล้วผมอยากจะตีบวกอันเนี้ย ผมก็กดเสริมประสิทธิภาพตรงนี้ได้เลย เห็นไหม ก็จะทำการชาร์จแล้วก็ยกเลิก แต่ถ้า ผมอยากจะตีบวก เอ่อ อ่า อันนี้ อ่า แล้วผมใช้อันนี้ เห็นไหมอุปกรณ์ที่ถ่ายโอนชุบ ถ้าเรากดยืนยัน วืบ เห็นไหม ตีบวกได้เหมือนกัน แต่ถ้าเรากดอันนี้ล่ะ นี่เขาก็จะเด้งขึ้นมาเลยทันที ว่า เอ้ย ใช้หินคอนด้วยนะ ฉะนั้นตรงนี้ ตรงนี้ มันจะเป็นการเขาเรียกว่า เอ่อ สกรีนผู้เล่น เขาเรียกป้องกันผู้เล่นไปในระดับแรกแล้วนะครับ ป้องกันผู้เล่นไปในระดับแรกแล้ว ต้องบอกเพื่อนๆหลายๆท่านอย่างนี้ว่า ถ้าเป็นไปได้ เซตตรงนี้ก่อนดีกว่า อย่ารีบมากดตรงนี้นะครับ ให้เซตตรงนี้ให้เสร็จ นะ ว่าเราจะให้จะจะใช้หินคอน จะใช้ค้อน จะใช้อะไรก็ตาม เซตตรงนี้ให้เสร็จ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเซตตรงนี้แล้ว เสริมประสิทธิภาพธรรมดามันจะหายไปทันทีครับ ระบบมันจะปิดไว้ให้ ให้คุณกดแค่อันนี้เท่านั้น เนี่ย เห็นไหม อันเนี้ยคือสิ่งที่เพื่อนๆต้อง อืม เขาเรียกว่าอะไร ใส่ ใส่ memory สมองไว้เลยอะว่าหนาจากนี้เวลาตีบวกต้องทำอย่างนี้เท่านั้น เพราะถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันกดเนี่ย มันคือตีบวกแบบไม่ใช้คอน นะ อ่า อันนี้คือตีบวกมันไม่ใช่คอน ผมแนะนำว่าเราใส่เมเอ่อใส่สมองไว้เนี่ย ใส่ไว้ว่าให้กดอันแรกเท่านั้นนะครับ พยายามใส่ สมองของเราว่าจะตีบวกอะไรก็ตาม ให้กดอันแรกเท่านั้น ยกเว้นว่าอันแรกไม่มีให้กด อ่า อันนี้ไว้นะ ยกเว้นว่าอันแรกไม่มีให้กด เราถึงจะไปกด อันนี้ อ่า ก็ใส่สมองไว้อย่างนี้ ทีนี้เราจะเช็คว่าถ้าสมมุติว่าผมไม่มีหินครอนอยู่ในกระเป๋า มันจะยังกดได้อยู่ไหมอ่า เพราะตอนนี้เรามีหินครอนเยอะนี่ใช่ไหมอ่า ผมเอาหินครอนออกมา และผมเอาหินครอนเก็บเข้าคลังเมืองไป นี่นะ ปุ๊บ โอเค ทีนี้เราจะเช็คว่า ถ้าเป็นแบบนี้ เราสามารถใช้หินครอน เราสามารถกดตรงนี้ได้ไหมนะครับ แล้วเราใช้หินครอนได้หรือเปล่านะ กดเสริมป้องกัน เห็นไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ แต่ตรงนี้มันโชว์ขึ้นมา มีคอนโชว์ขึ้นมา ว่าแบบ เอ้ย ใช้คอนได้นะ คุณใช้คอนได้นะ อ่ะ เอาใหม่ อันนี้ไม่มีคอนแน่นอน นะครับ อันนี้ไม่มีคอนแน่นอน บวกก็หายไป เห็นไหม บวกหายไปแล้ว ไม่มีเรื่องหินอะไรมาให้ดูละ กดได้ปะ ไม่ได้นะครับ เห็นไหม กดไม่ได้ ฉะนั้น ฉะนั้นเพื่อนๆครับ ใส่ memory สมองไว้ว่าถ้าจะตีบวกกดอันแรก ถ้าอันแรกกดไปได้แปลว่าเราไม่มีหินคอน นะ เราไม่มีหินคอน ชิ้นนี้เราจะตีสดไหมอ่าเราจะได้มา recheck ตัวเอง นะครับ เอ้ย เราจะตีสดไหมเอ้ย หินคอนเราไม่มีนี่หว่า เอาเรากดไม่ได้ แต่กดตรงนี้มันกดได้อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นการตีสด ซึ่งหลายๆคนก็คงไม่อยากตีสดใช่ไหมเออ มันก็คงไม่อยากตีสด ฉะนั้นให้เราจำตรงนี้ไว้ครับว่า เฮ้ย กดตรงนี้ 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 อ่ะ โอเคป่ะ โอเค ก็อันนี้น่าจะชัดเจนเรื่องของการตีบวก นะครับ แต่แค่ไม่ได้ตีให้ดูนะ <laughs> ไม่ได้ตีให้ดู โอเค พอเรากดกลับมาปุ๊บของมันก็จะเข้ากระเป๋าตรงนี้ทันทีไม่ต้องมานั่งดึงเข้าดึงออกเหมือนกระเป๋าตระกูลนะครับ ต่อมา เรื่องที่เราจะดูเรื่องที่สอง ก็คือ เรื่องของการใช้หินคาพาร์ตนะครับ อ่ะ ไอเทมนี้กดเข้ามาปุ๊บโอ้โหหินคาพาร์ตโชว์เลย นะครับรู้นี่ว่าจะต้องใช้หินคาพาร์ตนะครับจากนี้ไม่ต้องมานั่งกดแยกเนาะว่าเราจะใช้หินคาพาร์ตหรืออะไรมันจะรวมเข้ามาเลยทีนี้อันเนี้ยมันเป็น V มาแล้วอ่ะอันเนี้ยมัน V มาแล้วมันเลยถามแค่คาพาร์ต ถ้าสมมุติว่ามันเป็น ไอ วี ล่ะ เออถ้ามันเป็น ไอ วี ล่ะเดี๋ยวผมเอาไอเทม คูทุม ไอ วี มา นี่อ่า ชึบผมเอาไอเทมคูทุม ไอ วี มาละ ถ้าเป็นคูทุม ไอ วี มันจะถามแบบไหนปึ๊บ อ๋อ นี่นะครับนี่เห็นไหมคาพาร์ตกับ หินดำเวทมนต์ควบแน่นถามสองอย่าง อยากจะยัดคาพาร์ทหรือ อยากจะ เอ่อ เขาเรียกว่าตีบวกอ่า เนี่ยอยากจะตีบวกหรือยัดคาพาร์ทนะถ้าตีบวกก็หน้าเดิม แต่ถ้ายัดคาพาร์ท เปลี่ยนหน้า เห็นไหม เปลี่ยนหน้าเป็นหน้านี้ ทีนี้ตัวคาพาร์ท ถ้าจะใส่โจโชว์ให้เห็นเลยนะครับโชว์ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าจะตีบวกเดี๋ยวต่อไปเนี่ยใช้เท่าไหร่นี่ นะใช้หินคาพาร์ทเท่านี้ได้อะไร อ่าโชว์ให้ดูเลยนะครับอันนี้คือดีนะ อันนี้คือดีมากนะครับก็คือจะได้เห็นไปเลยแล้วก็เห็นจำนวนด้วยว่าตอนนี้เรามีคาพาร์ทอยู่เท่าไหร่ เราจะใช้คาพาร์ทยังไงนะอ่ะก็ประมาณนี้ นะครับกับเรื่องของระบบตีบวกอันใหม่ ก็ ถ้ามีอะไรตรงไหนที่สงสัยผมแนะนำว่าเพื่อนๆลองเปิดใช้ดูนะครับหลักๆเลยที่น่าเป็นห่วงของหลายๆคนก็จะเป็นเรื่องของตรงนี้แหละ นะเรื่องของตรงนี้แหละว่าเฮ้ย ถ้าจะใช้ตีบวกเนี่ยพยายามกดอันแรกเสมออย่าไปกดอันนี้นะอ่าอย่าไปกดอันนี้และไอ้ข้ามแอนิเมชันเนี่ยพยายามอย่าไปติ๊กไว้นะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ติ๊กแล้วมันกดพลาดไปเนี่ย มันไปเลยนะครับมันไปเลยฉะนั้นอันนี้อย่าไปติ๊กไว้เนาะ ดูผู้ตามชาร์ตไปเถอะ อ่าถ้าเป็นไปได้ก็ดูผู้ตามชาร์ตไปหรือถ้าแม่นมากๆมีสติมากๆนะครับ ก็ปิดปิด จะตีบวกแบบด้วยสูตรอะไรก็ตามก็กด นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ เนาะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่า เอ่อจะสังเกตได้ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทุกคน เห็นเหมือนกันป่ะเนี่ย แต่ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตอนเนี้ยเฟลเนี่ย มัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะ มันไม่ระบุแล้วอะมันไม่แบบโอ้ท่านใช้เฟลเยอะเกินท่านใช้เฟลน้อยไปอะไรเงี้ยมัน เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบมันก็ใช้ได้อะ เออหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็ใช้ได้มันไม่ถามแล้วนะ ตอนเนี้ย มันไม่ถามแล้วนะโอ้ท่านใช้เฟลเยอะไปอะไรเงี้ยไม่มีแล้วนะ หรือมันยังมีอยู่แต่ผมไม่ไม่รู้ก็ได้นะเออ อ่ะเราลองเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบอ่ะอันเนี้ยลองเสริมประสิทธิภาพ นี่โอเคมาแล้วอ่ะยังมีอยู่ยังมีอยู่ อ่ายังมีอยู่ผมก็นึกว่าไม่มี ก็คือเมื่อเราจะใช้เฟลที่เยอะเกินจากปริมาณของมันนะครับเช่นแบบเนี้ยในตลาดเขาใช้กันยี่สิบอ่ะเออแบบนักผจญภัยส่วนใหญ่เขาใช้กันยี่สิบ สามสิบอ่ะนี่ใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบเงี้ยเรากดพลาดเนาะเพราะเราแบบเออเราอาจจะอันใหม่เรามองไม่เห็น เรากดไปปุ๊บเสริมประสิทธิภาพเอ้ยมันถามเลย เห็นไหมเฮ้ยท่านจะใช้เหรอหนึ่งร้อยเก้าสิบเออลองกดดิว่าเราจะกรอกเท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสมมติว่าเราเราจะกดไม่ได้ใช่ไหมเราไปกดหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงจะกดได้เสริมประสิทธิภาพหนึ่งร้อยเก้าสิบหรอเออเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ก็ก็ อ่ะยังอยู่ยังอยู่ผมก็นึกว่าเขาเอาออกนะแต่ของบางอย่างเนี่ย มันเหมือนเขาขยายแคปให้มันติดหรือไม่ติดหรือเปล่านะเพราะทุกทีเนี่ยอันเนี้ย ถ้าเป็นร้อยกว่าแบบ หรือสองร้อยเนี่ยมันต้องประกาศมันต้องเตือนผมแล้วนะตัวเนี้ยนะมันต้องเตือนแล้วว่าเอ้ยใช้เยอะอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวมันไม่เตือนเนาะ เออไม่เตือนก็ดีนะครับไม่เตือนก็ดีจะได้แบบขยายแคปตีบวกง่ายๆหน่อย นะอันนี้ก็กดได้เลย นี่อันนี้ที่มันเตือนเพราะว่าเออเชื่อมกับตัวละครอื่นอยู่ นะครับ โอเค ก็น่าจะหมดเรียบร้อยนะน่าจะหมดเรียบร้อยมีอะไรที่ยังไม่ได้พูดอีกไหมถ้ายังไงถ้ามีตรงไหนขาดตกบกพร่องไงก็ เอ่อพิมพ์บอกแล้วกันหรือพิมพ์แชร์ข้อมูลในคอมเมนต์ละกันนะครับว่าเอ้ยมีเรื่องนี้นะมีเรื่องนั้นนะอ่ะแต่อันนี้ผมว่าอธิบายทั้งหมดคุยทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆรับทราบรับรู้เนาะแล้วก็ได้เห็นเนาะว่าเอ้ยของเขิงมันมาอยู่ในในบริบทตรงนี้แทนแล้วนะครับกับตัวกระเป๋าเสริมประสิทธิภาพ เอาจริงๆ อืม ตรงนี้ เอากระเป๋าออกก็ได้นะเนาะใช่ไหมเออเอาคำว่ากระเป๋าออกก็ได้ แล้วก็เป็นเสริมประสิทธิภาพก็เข้าใจได้ผมว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจไม่ต้องมีคำว่ากระเป๋า นะกระเป๋าตระกูลกระเป๋าเสริมประสิทธิภาพ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเก็ต แต่ก็แล้วแต่นะครับพอมันเป็นอย่างนี้แล้ว UI ไม่สวยตัวนี้น่าจะอยู่ตรงกลางเนาะ มันจะได้สวยกระเป๋าตระกูลก็ขยับออกไปอยู่ขอบนี้หน่อยก็น่าจะดีเหมือนกันก็อยู่ที่ ปรับ UI ของทีมงานเขาแล้วกัน อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย